หลักนะครับเรื่องหนึ่งอย่างเรื่องของประปาเนี่ยนะครับเป็นนโยบายที่ดีนะครับอันนี้ผมชื่นชมนะครับตบมือให้หน่อยสิครับ ประปาดื่มได้เนี่ยนะครับเป็นนโยบายที่ดีนะครับผมชื่นชม แต่ว่าประปาเนี่ยผมเป็นนโยบายหนึ่งที่ผมเขียนลงในแผ่นพับเป็นนโยบายหนึ่งที่ผมทำขึ้นป้ายหาเสียงนะครับเพราะว่า ผมรู้ครับว่าพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดอุดรธานีเราเนี่ยมีความเดือดร้อนเรื่องการใช้น้ำสะอาดผมก็เป็นเด็กที่โตเกิดเติบโตอยู่ในเมืองนะครับเกิดอยู่ในเขตเทศบาลเนี่ยตอนเด็กๆเชื่อไหมครับผมเปิดน้ำก๊อกออกมาบางวันมันมีตัวที่แดงๆเหมือนไส้เดือนตัวเล็กๆเนี่ยไอตัวที่เขาเรียกว่าตัวถึกถือหรือตัวอะไรสักอย่างเนี่ยมันออกมากับน้ำครับวันไหนออกมากับน้ำผมไม่อยากแปรงฟันเลยนะครับไม่อยากแปรงฟันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้ว่าน้ำประปาเนี่ยมันไม่ได้สะอาดเหมือนที่เราต้องการแล้วพี่น้องประชาชนที่อยู่ในต่างอำเภอเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่บางวันน้ำไม่ไหลครับบางวันประปาออกมาเนี่ยมันเป็นขุ่นนะครับมันมีดินโคลนปนเปื้อนออกมาเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นหนึ่งในนโยบายหลักที่ผมจะทำให้พี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดอุดรธานีผมจริงๆไม่อยากจะแบบพอผมพูดเดี๋ยวก็จะว่าผมมาโต้ไปผมอยากถามจริงๆเลยครับประปาดื่มได้เนี่ยที่บอกว่าทำสำเร็จแล้วเนี่ยที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีผมถามหน่อยครับทำไมแต่ละจังหวัดมันมีอยู่ที่เดียวทำไมมันไม่มีแห่งที่สองสักทีเพราะอะไรครับผมเนี่ยรู้ปัญหานี้ดี เพราะมันใช้เงินเยอะมากแต่ละที่นะครับถ้าท่านทำเนี่ย 1,880 หมู่บ้านนะครับ คูณเข้าไป 1,880 หมู่บ้านเนี่ยถ้าท่านเอาเงินมาทำ 1,880 หมู่บ้านให้ประชาชนทั้งจังหวัดอุดรธานีได้ใช้น้ำสะอาดนะครับได้ใช้น้ำที่ดีมีคุณภาพนะครับผมจะชื่นชมนะครับ มานั่งนี่สิครับมานั่งนี่มานั่งนี่อยากดีเบตมานั่งนี่ครับมา
เดี๋ยวรออีก1 นาทีนะคะ
นี่ครับ
เดี๋ยวท่านคณิสรจะสงวนสิทธิ์ไหมคะอีกประมาณ 2 นาทีค่ะค่ะ
ไม่อยาก ถ้าคุณอยากดีเบตคุณสมัครแล้วคุณมานั่งตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมลงไปยืนอยู่ตรงนู้นให้
อีก1 นาทีนะคะ
ไม่เป็นไรครับจบแล้วครับ
ค่ะพี่คณิสรจะขอสงวนสิทธิ์ไหมคะค่ะเชิญค่ะ